สวัสดีค่ะ ผักสดของเราวันนี้นะคะ มาดูค่ะ นี่ค่ะ ผักสดโรงเรียนค่ะ วันนี้เราเสิร์ฟเด็กเล็กๆค่ะ มีเด็กอยู่ประมาณสัก 20 กว่าคนนะคะ วันนี้ก็แครอท อิสเบลสลัดนะคะ แล้วก็มะเขือเทศ อันนี้lingonsylt ก็คือ marmelade ก็คือเป็นไอ้หวานหวานๆอันนี้ kesu kesu ทำมาจากนมนะคะ มันจะมันๆหนึบๆค่ะ ที่คนยุโรปนิยมกินนะคะ อันนี้ก็ยำกะหล่ำปลีค่ะ อร่อยแซ่บเวอร์ค่ะ เป็นผักเคียงของเรานะคะ ก็สามารถกินกับพิซซ่าก็ได้ค่ะ อันนี้ก็คือผักวันนี้ไม่เยอะค่ะ เพราะเด็กน้อย เด็กมีแค่ 10 20 กว่าคนนะคะ แค่นี้ค่ะ อันนี้ก็ kesu kesu ก็คือเป็นทำมาจากนมหมักเป็นเม็ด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 อย่างนี้นะคะ ยำกะหล่ำปลีของเราค่ะรสแซ่บๆ แต่เป็นยำแบบอมเปรี้ยวอมหวานนะคะ ไม่มีพริกค่ะ อันนี้ก็มะเขือเทศสดๆค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผักที่เป็นผักห่อนะคะ อันนี้ก็เป็นแครอทค่ะ ขูดฝอยกับเครื่องนะคะ สีสันสวยงามค่ะ ตามนี้นะคะ ผักสดของเราวันนี้สีสันสวยงามมากค่ะ สีสันสวยงามแบบนี้นะคะ สีสันแบบนี้ค่ะ เราก็ให้ดูผักสดๆของเราวันนี้นะคะ เพราะช่วงนี้เป็นปิดเทอมค่ะ แล้วก็จะมีเด็กที่พ่อแม่ทำงานค่ะ 20 กว่าคนค่ะ 20 กว่าคนนะคะ ก็เราก็เสิร์ฟผักแค่นี้นะคะ ไม่เยอะเด็กก็จะไม่ค่อยกินผักเท่าไหร่ ไม่รู้ทำไมเด็กถึงไม่กินผักนะคะ กินน้อยมากค่ะ เด็ก เด็กจะกินผักน้อยมากนะคะ นี่ค่ะ สดใสมากสีสุดยอดสวยงามค่ะ ระหว่างตรงกลางเป็นสีผักแก้ว ก็มันก็เลยจะดูสีสวยอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ สีสันสวยงามมาก สวยสดใส ผักของเราสุดยอดค่ะ นี่นะคะยำกะหล่ำปลีของเราก็จะออกเปรี้ยวเปรี้ยวหวานค่ะ เปรี้ยวหวานเค็มค่ะ จะไม่มีพริกนะคะ เป็นสไตล์ยุโรปค่ะ ที่จะกินกับพิซซ่าได้ ที่เขาจะเสิร์ฟกับพิซซ่าค่ะ อันนี้ แต่ที่นี่เขาจะยืนพื้นเป็นประจำวันนะคะ หวานอมเปรี้ยว แล้วก็จะมีผักเครื่องเคียงตามนี้นะคะ ผักเครื่องเคียงค่ะ สีสันสวยงามน่ารับประทานนะคะ ทั้งกินทั้งรับประทานค่ะ นี่ค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ